อยู่กันในเรื่องของเรือครับแต่ว่าเป็นการตรวจสอบเรือนะครับสำหรับเรือประมงครับโดยล่าสุดทางด้านของสบตนะครับก็ได้มีการนำทีมกรมเจ้าท่าและก็ประมงนะครับในการตรวจสอบเรือทั้งหมด 86 ลำนะครับก่อนที่จะเซ็นสัญญาขอรับเงินเยียวยาในวันที่ 18 พฤษภาคมนี้ครับ นางสุนิสารามแก้วผู้ช่วยเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือว่าสอบต.กรมประชาสัมพันธ์พร้อมด้วยนาวาเอกจักรพงศ์อภิมหาธรรมผู้อำนวยการกองส่งเสริมและสนับสนุนงานพัฒนาฝ่ายพลเรือนสบต.ผู้แทนกรมเจ้าท่าและก็กรมประมงครับได้มีการลงพื้นที่ในการตรวจสอบความถูกต้องตามคุณสมบัติของเรือประมงในพื้นที่จังหวัดปัตตานีจำนวน 86 ลำครับตามคำขอของผู้ประกอบการและเจ้าของเรือประมงที่ได้มีการยื่นแบบคำร้องขอรับเงินเยียวยาตามมาตรการลดจำนวนเรือประมงเพื่อที่จะจัดการทรัพยากรประมงทะเลที่ยั่งยืนของจังหวัดชายแดนภาคใต้ภายใต้โครงการนำเรือประมงออกนอกระบบเพื่อที่จะจัดการนะครับเรื่องของทรัพยากรประมงทางทะเลที่ยั่งยืนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้กรณีเร่งด่วนชุดที่ 1 ครับ
ทั้งนี้นะคะก่อนการที่จะลงพื้นที่ค่ะสอบต.ก็ได้มีการประชุมบูรณาการร่วมกันกับคณะเจ้าหน้าที่ตรวจสอบเรือประมงในพื้นที่ของจังหวัดปัตตานีณห้องประชุมอาคารสำนักงานท่าเทียบเรือสินค้าชายฝั่งปัตตานีโดยมติในที่ประชุมค่ะมีการให้ตรวจสอบเรือทั้งหมด 86 ลำเพื่อที่จะมีความประสงค์ในการที่จะออกนอกระบบให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้และเมื่อสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วนะคะเจ้าหน้าที่จะมีการจัดทำแบบรายงานผลการตรวจสอบความถูกต้องของคุณสมบัติของเรือประมงรายลำแล้วก็จัดทำการลงนามสัญญาเงินเยียวยาเรือประมงในวันที่ 18 พฤษภาคมนี้เพื่อที่จะขอรับเงินเยียวยางวดที่ 1 เสนอต่อคณะทำงานด้านการจ่ายเงินเยียวยาเรือประมงพิจารณาให้ความเห็นชอบสัญญาแล้วก็แจ้งมายังสอบต.ดำเนินการในเรื่องของการเบิกจ่ายเงินงวดที่ 1 ให้แก่ผู้ประกอบการแล้วก็เจ้าของเรือประมงที่ประสงค์จะออกนอกระบบต่อไปค่ะ